เด็กหญิง นิยาย
ล่าแค้นฉบับนางมาร บทที่สี่สิบสอง ถังกูกูส่งสายตาให้นางกำนัลที่ติดตามตนถอยห่างออกไป จากนั้นพาคุณหนูรองไปยังสถานที่ลับตาเพื่อสนทนา งานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดพี่หญิง ข้าล้มป่วยกระทันหัน จึงไม่ได้เข้าร่วม ทว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้น พอได้ยินเข้าหูมาบ้าง นอกจากเรื่องชินอ๋องกับซ่งซื่อจือ ขอพระราชทานสมรส ค่ำคืนนั้นยังมีเรื่องน่าตื่นตกใจอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือฝ่าบาทที่ให้ความสำคัญกับพี่หญิงมาโดยตลอด ไม่ได้ประทับค้างที่ตำหนักคุนหนิง ภายใต้การปกครองที่เปี่ยมเมตตาของพี่หญิง ตำหนักในไม่เคยเกิดขึ้นลมไม่สงบ เพียงชั่วข้ามคืน การแต่งตั้งพระสนมอย่างกระทันหัน กลับทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป หากให้ข้าคาดเดา พระสนมที่กำลังสนทนาอยู่กับพี่หญิงในห้องโถงใหญ่ คือพระสนมที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งใช่หรือไม่หลิวหมิงหยวนชิงเปิดหัวข้อสนทนาก่อน นางคำนวณไว้อยู่แล้วว่าการปรากฏตัวของถังเมิ่งหรูต้องสร้างความไม่พอใจให้กับใครหลายคน หนึ่งในนั้นคือถังกูกู สาวใช้ผู้มีความจงรักภักดีต่อนาย ถังกูกูพยักหน้า ดวงตาสาดประกายขุ่นเคืองระคนเดียดฉันอย่างไม่ปกปิด คุณหนูรอง สตรีผู้นี้นับว่าไร้ยางอาย นางเป็นเพียงนางกำนัลที่ติดตามมาปรนนิบัติฉินไพ่เฟย กล้าดีอย่างไรมายั่วยวนฝ่าบาท ทำให้ฝ่าบาทละทิ้งฮองเฮาในคืนสำคัญไม่พอ หลังได้รับการแต่งตั้งก็รีบวิ่งมาหาฮองเฮาถึงตำหนัก นี่มิใช่เจตนามาหัวเราะเยาะกัน ฮองเฮาจิตใจดีงามเกินไป ไม่เพียงมองไม่เห็นความร้ายกาจของนางมารจิ้งจอกตัวนี้ ยังให้ความเมตตาถึงขั้นคบหาสนิทสนม บ่าวออกปากเตือนหลายครั้งหลายหนแล้ว ฮองเฮากลับตำหนิว่าบ่าวจิตใจคับแคบ อีกฝ่ายน่าสงสารปานนั้น เพราะได้รับความโปรดปรานจากฝ่าบาท พระสนมคนอื่นจึงบังเกิดความอิจฉาริษยาไม่ชอบนาง หาสารพัดวิธีมากลั่นแกล้ง นางเข้าวังตัวคนเดียวไร้ที่พึ่งพา ในฐานะประมุขหกวังจะให้นิ่งเฉยได้อย่างไร เห็นคุณหนูร้องนิ่งเงียบไม่พูดไม่จา ถังกูกูจึงกล่าวเสริมอีก ขึ้นชื่อว่าอสรพิษ มักไม่รู้จักบุญคุณคน ไม่รู้วันใดจะหันมาแหวงกัดผู้มีพระคุณ หลิวหมิงหยวนเม้มปากเป็นเส้นตรง ได้ยินถังกูกูเรียกถังเมิ่งหรูว่านางมารจิ้งจอก ในใจรู้สึกไม่เป็นธรรมแทนอีกฝ่ายอยู่บ้าง แต่จะให้นางบอกเรื่องถังเมิ่งหรูกับถังกูกู เกิดวันใดวันหนึ่ง เรื่องร่วงรู้ไปถึงหูคนใต้อานัตอู่ซั่วหยาง เกรงว่าคนแรกที่จะเดือดร้อนคือถังเมิ่งหรู คิดมาถึงตรงนี้มิสู้ปล่อยถังกูกูมองถังเมิ่งหรูในทางไม่ดีต่อไป อู่ซั่วหยางจะได้ไม่เคลือบแคลงสงสัยว่าการผูกมิตรไมตรีระหว่างถังเมิ่งหรูกับพี่สาวของนางเป็นเรื่องจริง หาใช่การเสแสร้งเล่นละครเพื่อรอโอกาสมุ่งร้ายตามคำสั่งเขา วังหลวงเป็นแหล่งรวมผู้คนหลากหลายประเภท ดีเลวปะปนยากแยกแยะ ถังกูกูหวาดระแวงไม่ไว้ใจผู้ใดถือเป็นเรื่องปกติจะชิงชังคนที่มาแย่งความโปรดปรานกับผู้เป็นนายก็เป็นเรื่องปกติอีกเช่นเดียวกันหวาดระแวงส่วนหวาดระแวง ชิงชังส่วนชิงชัง สุดท้ายแล้วล้วนเป็นความรู้สึกที่ต้องกักเก็บไว้ในใจ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีพยาน พี่หญิงย่อมไม่ปล่อยถังกูกู สร้างความลำบากให้ถังเมิ่งหรู วังหลวงกฎระเบียบเข้มงวด ถังกูกูไม่ใช่คนประเภทใจร้อนวู่วาม ทำสิ่งใดคิดคำนึงถึงหน้าตาผู้เป็นนาย หาไม่แล้ว ถังเมิ่งหรูคงไม่มีโอกาสได้เหยียบย่างเข้าตำหนักคุณหนิง บางทีถังกูกูอาจคิดมากเกินไป กรงทองแห่งนี้ผู้สูงส่งเหยียบย่ำคนต่ำสัก ประจบคนมีอำนาจ ดูแคลนคนไร้บารมี อยากมีที่ยืน จำต้องปีนป่ายขึ้นที่สูง มิอาจทำให้ตนเองตกต่ำ ถังกูกูบอกว่าพระสนมถังเป็นนางกำนัลของฉินไท่เฟย มากน้อยต้องรู้จักหลักการที่ว่านี้ ตามความเห็นข้า การที่นางรีบมาหาฮองเฮาอาจไม่ได้มีเจตนาเยาะเย้ย แต่มาหาต้นไม้ใหญ่เพื่อบังแดดบังฝน ปกป้องนางจากความอิจฉาริษยาของบรรดาพระสนมด้วยกัน หลิวหมิงยวนเห็นถังกูกูมองตนราวคนแปลกหน้าก็ยิ้มแย้ม พูดต่อด้วยน้ำเสียงไม่ช้าไม่เร็ว อย่างไรเสีย ในวังก็มีการแบ่งลำดับสูงต่ำชัดเจน คิดอยากอยู่รอดปลอดภัย ในใจต้องรู้ว่าควรเข้าหาผู้ใด ฮองเฮาเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของตำหนักใน ยิ่งพญาหงส์เป็นคนจิตใจดีงาม ไม่แปลกที่คนรู้จักใช้ชีวิต จะขยันมาประจบเอาใจ ที่ผ่านมาตำหนักคุณหนิง มีพระสนมแวะเวียนมาสร้างไมตรีกับพี่หญิงจำนวนไม่น้อยอยู่แล้ว ข้าไม่เห็นถังกูกูแสดงท่าทีไม่พอใจอันใด ฉะไหนพอเป็นพระสนมถัง ถังกูกูจึงดูไม่ชอบนางอย่างยิ่ง ดวงตากลมโตหรี่ลง สายตาประดุจคมมีดที่สามารถกรีดผ่านใจคน ไม่ว่าเรื่องใดล้วนมองได้อย่างทะลุปรุโปร่ง หรือเพราะพระสนมถังทำให้ฝ่าบาทละทิ้งพี่หญิงในคืนสำคัญ ถังกูกูปิดปากเงียบไม่ยอมตอบ นับตั้งแต่ปฐมกษัตริย์ก่อตั้งแคว้นอู ไม่เคยมีกษัตริย์พระองค์ใดรักมั่นภรรยาเพียงคนเดียวข้ารู้ ถังกูกูรู้ พี่หญิงยิ่งต้องรู้ แต่งเข้าวังเป็นมารดาแผ่นดิน สิ่งแรกที่ต้องยอมรับให้ได้ คือการแบ่งพระสวามีให้สตรีอื่น ถังกูกูจำได้หรือไม่ ตอนนั้นฝ่าบาทไม่ได้บีบบังคับพี่หญิง ให้อภิเษกกับพระองค์ ทรงตรัสถามพี่หญิงแล้วว่ารับได้หรือไม่ กับการที่วันข้างหน้า พระองค์ต้องมีสตรีอื่นอีกมากมายถังกูกูเงียบ ครุ่นคิดพักใหญ่ถึงค่อยเอ่ยปาก บ่าวย่อมจำได้ ฮองเฮาตรัสด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ว่ารับได้ ตลอดชีวิตไม่คิดหึงหวง หรือมีจิตใจอิจฉาริษยาผู้ใด ยินดีแบ่งเบาภาระฝ่าบาท ปกครองตำหนักในให้สงบร่มเย็น หลิวหมิงยวนพยักหน้า นี่คือสิ่งที่พี่หญิงได้เลือกแล้ว หรือถังกูกูสงสัยการตัดสินใจของผู้เป็นนาย บ่าวมิกล้าถังกูกูช้อนตาขึ้น ประสานสายตาสงบนิ่งของคุณหนูรอง ไม่พบกันนาน คุณหนูรองดูเปลี่ยนไปมาก หลิวหมิงยวนหัวเราะแผ่วเบา ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องที่ตนเองเปลี่ยนไป ถังกูกูกล่าวได้ถูกต้อง หลิวหมิงยวนคนเก่า ไหนเลยจะสงบเยือกเย็น หลังจากฟังถ้อยคำของถังกูกูจบ ป่านนี้คงเข้าไปอาละวาด เสียจนพระสนมถังวิ่งหนีกับตำหนักตนเองแทบไม่ทันแล้วกระมัง กล่าวจบยื่นมือกอบกุมมือถังกูกู ตบหลังมืออีกฝ่ายเป็นการปลอบโยน ข้าขอถามถังกูกู วิธีอาละวาดขับไล่คน เป็นผลดีต่อข้าหรือ ข้าเป็นน้องสาวฮองเฮาก็จริง แต่ไม่สามารถทำตัวไร้เหตุผล ใช้แต่อารมณ์เหมือนที่บ้านได้ ล่วงเกินพระสนมองค์โปรด คนแรกที่จะไม่ยอมปล่อยข้าคือฝ่าบาท โทสะมังกรเป็นสิ่งน่ากลัว ข้ายังไม่อยากให้หัวกับตัวอยู่คนละที่ อีกอย่างเรื่องเกิดขึ้นที่ตำหนักคุณหนิง พี่หญิงสามารถปัดความรับผิดชอบได้หรือ พระสนมถางยังไม่มีท่าทีคิดร้ายต่อพี่หญิง ข้าจึงไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวก่อน ถังกูกูคิดเพื่อพี่หญิง ข้าเองก็คิดเพื่อพี่หญิงเช่นกัน เสียงหลิวหมิงยวนใสกระจ่างดุจน้ำพุกลางหุบเขา ถังกูกูวางใจ พี่หญิงคือพี่สาวแท้ๆของข้า หากมีคนคิดร้ายต่อนางจริง ข้าคือคนแรกที่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ถึงเวลาต่อไปให้เป็นโทสะมังกร ข้าก็ไม่หวั่นเกรง ต้องทวงความเป็นธรรมให้พี่หญิงอย่างแน่นอน เรื่องพระสนมถาง ถังกูกูไม่จำเป็นต้องกัดกุ้ง ความทะเยอทะยานของคนมักปกปิดได้ไม่นาน วันใดที่นางหวังสูงเกินฐานะ ข้าสัญญาจะลากนางลงมาที่ต่ำด้วยตนเอง ถังกูกูอ้าปากค้าง ไม่อยากเชื่อว่าคนตรงหน้า คือคุณหนูรองที่นางรู้จัก อะไรทำให้อีกฝ่ายเปลี่ยนไป ราวกับเป็นคนละคนเช่นนี้ ยามชินอ๋องกับซ่งซื่อจือขอพระราชทานสมรสกับคุณหนูรอง นางยังแอบสงสัยในความชอบที่ผิดแปลกจากบุรุษทั่วไปของทั้งสอง ด้วยนิสัยของคุณหนูรอง เกรงว่าแต่งเข้าตระกูลใด ตระกูลนั้นเป็นต้องวุ่นวาย หาความสงบสุขไม่ได้ ผู้เป็นหัวหน้านางกำนันตั้งสติ มองสำรวจคุณหนูรองอย่างละเอียด จึงได้เห็นว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ กลิ่นอายเย่อหยิ่งทะนงตน ตามแบบฉบับคุณหนูสูงศักดิ์นั้นยังคงอยู่ ที่หายไปคือสายตาดูแคลนผู้คนกับความร้ายกาจที่ทำให้คนยากยอมรับ ในอดีตมีข้ารับใช้คนใดในจวนโห ไม่เคยถูกคุณหนูรองชักสีหน้าระบายอารมณ์ใส่บ้าง แน่นอนว่านางก็เป็นหนึ่งในนั้น หากไม่ใช่ผู้เป็นนายช่วยพูดแทนน้องสาว ไหนเลยที่นางจะให้ความเคารพนับถืออีกฝ่าย จวบจนทุกวันนี้ ไม่ถูก ความร้ายกาจไม่ได้หายไปที่ใด เพียงถูกเก็บซ่อนไว้ไม่เผยออกมาเท่านั้น บุปผาซ่อนพิษ อันตรายยิ่งกว่าบุปผาซ่อนคม อาวุธหลบได้ แต่พิษหลบยาก ไม่น่าเชื่อว่าคุณหนูรองของนางจะซ่อนทั้งสองอย่างไว้ในตัว กลายเป็นบุคคลอันตราย ชวนให้ขนลุกยามอยู่ใกล้ ถูกถังกูกูจ้องมองเช่นนี้ ตัวข้ารู้สึกประหม่าอยู่บ้าง หลิวหมิงยวนยิ้ม ดวงตาเปล่งประกายระยิบระยับ ไม่ต่างจากดวงดาว ไม่รอถังกูกูตอบสนอง นางหมุนตัวเดินกลับทางเดิมทันที พี่หญิงรอนานแล้ว พวกเรารีบเข้าไปกันเถิด ลมฤดูหนาวระลอกหนึ่งพัดผ่านใบหน้า อาภรณ์หรูหราผิวสวัย เส้นผมดำขับปิดปิว หลิวหมิงยวนเดินนำถังกูกู มุ่งหน้าสู่ห้องโถงใหญ่ของตำหนักคุนหนิง การปรากฏตัวของหลิวหมิงยวนทำให้เสียงสนทนาของสองสตรีที่อยู่ด้านในเงียบลง หลังเสร็จสิ้นการคำนับเต็มพิธีการ สตรีที่มีใบหน้าคล้ายคลึงหลิวหมิงยวนหลายส่วน จึงเยื้องย่างลงบันไดหยก ทุกย่างก้าวของนางพอเหมาะพอดีไม่ช้าไม่เร็ว แผ่กลิ่นอายสูงสักกดทับผู้คน จนไม่กล้าหายใจแรง พี่หญิงเคยบอกแล้วมิใช่หรือ ระหว่างเราพี่น้องไม่จำเป็นต้องมากพิธี หลิวฮองเฮาโน้มตัวประคองน้องสาวให้ลุกขึ้น หลิวหมิงยวนเงยหน้าส่งยิ้ม ขอบพระทัยฮองเฮา หลิวฮองเฮาส่งสายตาดุเล็กน้อยให้หลิวหมิงยวน พี่หญิง หลิวหมิงยวนรีบเปลี่ยนคำเรียกหา หลิวฮองเฮาพยักหน้าพึงพอใจ แย้มรอยยิ้มหวาน ในตาหงทอประกายอบอุ่น ยิ่งกว่าลมฤดูวสันต์ ไม่สบายหายแล้วหรือ เห็นความห่วงใยในดวงตาพี่สาว ขอบตาหลิวหมิงยวนร้อนพระเพานึกถึงความไม่เป็นธรรมที่อีกฝ่ายได้รับในชาติก่อน หลังตระกูลหลิวถูกจับข้อหากบฏ ไม่รู้พี่สาวผู้นี้มีชะตากรรมเช่นไร อู่ซั่วหยางได้ประทานผ้าแพรขาว ให้นางติดตามครอบครัวไปยังปรโลกหรือไม่ เป็นอะไรไป ยายจึงทำหน้าเหมือนคนจะร้องไห้ หลิวฮองเฮาเข้าวังมาหลายปี ไม่แปลกที่จะรู้จักสังเกตสีหน้าคน หลิวหมิงยวนรีบกระพริบตา ขับไล่ม่านน้ำในดวงตา ชาตินี้ไม่เหมือนชาติก่อน ไหนเลยยังจะมีความไม่เป็นธรรม ให้พี่สาวต้องแบกรับ คิดได้ดังนี้ จากท่าทางจะร้องไห้ก่อนหน้า จึงกลายเป็นกอดแขนออดอ้อน หยวนเอ๋อคิดถึงพี่หญิง วันคล้ายวันเกิดพี่หญิง หยวนเอ๋อล้มป่วยกระทันหัน หลังหายดีจึงรีบมาหาทันที หลิวฮองเฮายกผ้าเช็ดหน้าป้องปากหัวเราะ วันเวลาคล้ายย้อนกลับไปในอดีต ยามที่ตนยังไม่ได้ออกเรือน หลิวหมิงหยวนเสมือนลูกแมวน้อย คอยเกาะติดออดอ้อนนางทั้งวัน ทันใดนั้น หางตาหลิวฮองเฮาเหลือบเห็นอะไรบางอย่าง ปิ่นมุกโลหิต โดดเด่นท่ามกลางกลุ่มผมดำขับ แววตาหลิวฮองเฮาปลาบปลื้มยินดีซ่งเทียนเหิงทุ่มเทให้น้องสาวของนางมาตลอดสิบห้าปี ในที่สุดก็สมปรารถนาตามที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้เมื่อสี่ปีก่อน หัวใจรักของซ่งเทียนเหิง ฟ้ารู้ดินรู้ คนในครอบครัวรวมถึงนางก็รู้ ยกเว้นน้องสาวจอมโง่เขลาผู้นี้ ดังนั้นยามชินอ๋องขอพระราชทานสมรส คนแรกที่นางหันไปมองคือซ่งเทียนเหิง โชคดีที่อีกฝ่ายมีแผนการรองรับ ความพยายามสิบห้าปีจึงไม่สูญเปล่า กระนั้นความเคร่งเครียดในใจก็หาได้หมดไปไม่ ผลมาจากความสัมพันธ์ไม่สู้ดีระหว่างทั้งสองเมื่อสี่ปีก่อน นางหวาดกลัวยิ่งนักว่าน้องสาวจะเลือกแต่งให้ชินอ๋อง แล้วทอดทิ้งบุรุษแสนดีอย่างซ่งเทียนเหิง เจ้ากับซ่งเทียนเหิงไปลอบตกลงปรงใจกันตั้งแต่เมื่อใด พี่หญิงจำได้ สี่ปีก่อน เจ้าลั่นวาจาว่าจะตัดขาดความสัมพันธ์กับเขา กระทั่งคนรู้จักก็ไม่คิดเป็น หลิวหมิงหยวนได้ยินพี่สาว หยิบยกเรื่องเมื่อสี่ปีก่อนมาพูด ก็ถึงกับเป็นบื้อใบ้ ตอนนั้นนางโมโหที่ซ่งเทียนเหิงขโมยจูบแรก พรั่งพรูถ้อยคำด่าทอมากมาย เพื่อระบายโทสะ นางจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าพูดอะไรไปบ้าง ทว่าพี่สาวกลับจำได้อย่างแม่นยำ ถึงขั้นนำมาล้อเลียนนางด้วยระหว่างนางกับซ่งเทียนเหิง เป็นความสัมพันธ์ที่ยากตัดขาด หาไม่แล้วเขาจะตามพัวพันนางถึงสองชาติหรือ สายตาหยอกเย้า สร้างรอยแดงบนใบหน้า หลิวหมิงหยวนมองไปทางอื่น จึงประสานสายตาเข้ากับสตรีอีกคน ซึ่งนั่งเงียบอยู่ตรงเก้าอี้รับรอง อาศัยจังหวะที่ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นทั้งสองส่งคำทักทายผ่านสายตา หลิวฮองเฮามองตามสายตาน้องสาว พบว่าตนเองดีใจที่ได้เจอหลิวหมิงยวนจนละเลยแขกผู้มาเยือน นี่คือพระสนมถาง เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเมื่อไม่กี่วันก่อน นางรีบเอ่ยแนะนำ จากนั้นเลื่อนสายตาไปยังถางเมิ่งหรู หมิงยวนน้องสาวข้าหลิวหมิงยวนยอบกายคำนับบัดนี้ถางเมิ่งหรูมีศักดิ์เป็นพระสนมเป็นสตรีของฮ่องเต้ลำดับฐานะสูงกว่านางไม่อาจให้อีกฝ่ายลุกมาคารวะเหมือนทุกครั้งตอนอยู่นอกวังได้ คารวะพระสนมถาง คุณหนูรองหลิวถางเมิ่งหรูยิ้มหางตาเหลือบมองนางกำนันข้างกายคล้ายตั้งใจไม่ตั้งใจหลิวหมิงยวนทราบทันทีนางกำนันผู้นี้คือคนของอู่ซั่วหยางทักทายกันตามมารยาทสองสามประโยคถางเมิ่งหรูก็ลุกขึ้นเอ่ยว่า ไม่ง่ายที่ฮองเฮากับคุณหนูรองหลิวจะได้พบหน้าหม่อมฉันมารบกวนฮองเฮานานแล้วขอตัวกลับตำหนักก่อนเพคะหลิวฮองเฮามองดูนาฬิกาน้ำที่ตั้งอยู่ในมุมหนึ่งของห้องเห็นว่าใกล้ถึงกลางยามอู่แล้วไม่อยู่กินมื้อกลางวันด้วยกันก่อนหรือข้าให้คนจัดเตรียมสำรับเพิ่มแล้วถางเมิ่งหรูยอบกายอย่างนอบน้อมความเคารพที่มีต่อหลิวฮองเฮาไม่ใช่การเสแสร้งสตรีผู้นี้งามพร้อมทั้งกายใจตั้งแต่เข้าวังชีวิตนางก็ถูกบรรดาพระสนมที่มีใจอิจฉาริษยาระรานไม่เว้นแต่ละวันหากไม่ได้หลิวฮองเฮาช่วยออกหน้าไม่รู้ว่าชีวิตในวังของนางจะยากลำบากปานใดสถานที่ประทับของโอรสสวรรค์แม้เป็นพระญาติคนสำคัญอย่างชินอ๋องก็ยังยากยื่นมือเข้ามาตามใจชอบหลังผ่านค่ำคืนถวายตัวหลิวฮองเฮาไม่เพียงไม่ขุ่นเคืองที่ถูกแย่งชิงพระสวามีไปในคืนสำคัญพบหน้าครั้งแรกนางก็ยิ้มแย้มส่งมิตรไมตรีแนะนำเรื่องการวางตัวจากนั้นกำชับให้ตั้งใจปรนนิบัติฝ่าบาทสำหรับถางเมิ่งหรูหลิวฮองเฮาคือสตรีคนที่สองที่นางเคารพนับถือรองจากหลิวหมิงยวน หม่อมฉันซาบซึ้งน้ำพระทัยที่ฮองเฮาทรงหยิบยื่นให้แต่โอกาสพี่น้องอยู่พร้อมหน้าหาได้ยากย่อมต้องมีเรื่องส่วนตัวให้พูดคุยกันคนนอกอย่างหม่อมฉันมิกล้าอยู่รับฟังขอตัวกลับตำหนักตนเองดีกว่าเพคะหลิวฮองเฮาได้ฟังก็เห็นด้วยตั้งแต่เข้าวังมานางกับน้องสาวพบหน้ากันเรียกได้ว่านับครั้งได้ กฎระเบียบพิธีการมากมายทั้งที่เป็นพี่น้องคลานตามกันมาสุดท้ายยังไม่พ้นต้องรักษาระยะห่างตามลำดับฐานะ พระสนมถางโปรดหยุดก่อนหลิวหมิงยวนเรียกรั้งถางเมิ่งหรูเดินเข้าไปหาพร้อมรอยยิ้ม ตัวข้าบังเอิญนำต้นไม้มงคลมาสองกระถางเดิมตั้งใจมอบเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดพี่สาววันนี้มีวาสนาได้รู้จักพระสนมถางจึงขอเสียมารยาทยืมดอกไม้ถวายพระมอบหนึ่งในสองกระถางให้พระสนมถางเป็นไมตรีแรกพบหน้านางหันหน้าไปหานางกำนันผู้หนึ่งรับกระถางไม้มงคลมามอบให้ถางเมิ่งหรูถางเมิ่งหรูแสดงท่าทีลังเล ลอบมองไปทางหลิวฮองเฮาอย่างรวดเร็วผาดหนึ่ง หลิวฮองเฮาไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างถางเมิ่งหรูกับหลิวหมิงยวน แน่นอนว่าต้องมองการแสดงของทั้งสองไม่ออก แม้ถางเมิ่งหรูจะใช้ความเร็วในการลอบมอง แต่หลิวฮองเฮายังคงสังเกตเห็นความขลาดกลัวในดวงตาอีกฝ่าย จึงคิดไปเองว่าที่ถางเมิ่งหรูไม่กล้ารับของจากหลิวหมิงยวน เพราะกลัวล่วงเกินตน รับไว้เถิด นานทีจะเห็นน้องสาวข้ามีใจหยิบยื่นไมตรีให้ผู้อื่น นางเป็นคนนิสัยไม่ค่อยดีนัก จึงไม่มีใครอยากคบหา ถือว่าเจ้าโชคร้ายแล้วที่เข้าตานาง หลิวหมิงยวนตวัดตา ส่งค้อนให้พี่สาว ส่วนพี่สาวตอบกลับด้วยน้ำเสียงหัวเราะเบิกบาน การหยอกเย้าระหว่างพี่น้อง สร้างรอยยิ้มให้ถางเมิ่งหรู นางยื่นมือไปรับกระถางไม้มงคล เช่นนั้นไม่เกรงใจคุณหนูรอง ขอบคุณสำหรับน้ำใจไมตรี ระหว่างการส่งมอบกระถางดอกไม้ ถางเมิ่งหรูเบี่ยงตัวเล็กน้อย เพื่อบดบังสายตานางกำนัลข้างกาย หลิวหมิงยวนอาศัยจังหวะนี้ เคาะนิ้วที่กระถางต้นไม้อย่างรวดเร็วสองที ถางเมิ่งหรูเห็นดังนั้นก็หลุบตาลงเป็นคำตอบว่าข้ารู้แล้ว หลังถางเมิ่งหรูจากไป หลิวฮองเฮาได้พาหลิวหมิงยวนมายังโถงปีกข้างเพื่อรับประทานอาหาร สมคำที่ว่า ยามกินไม่สนทนา ยามนอนไม่พูดคุย ระหว่างมื้ออาหาร สองพี่น้องจึงไม่ได้พูดคุยอะไรกัน จวบจนเสร็จสิ้นมื้ออาหาร หลิวฮองเฮาถึงได้พาหลิวหมิงยวน ออกไปเดินย่อยอาหารในอุทยานหลวง นอกจากถังกูกูกับนางกำนัลที่ไว้ใจได้สองสามคน คนอื่นล้วนไม่ได้รับอนุญาตให้ติดตามไป สองพี่น้องไม่ได้พบกันนาน จึงมีเรื่องให้พูดคุยตลอดทาง เดินไปพลางสอบถามความเป็นอยู่ของกันไปพลาง อุทยานหลวงงดงามราวสวรรค์บนดิน ไม่ว่าฤดูไหนก็มีดอกไม้นานาพรรณให้ชื่นชม หลิวฮองเฮาเดินนำหลิวหมิงยวนเข้าศาลาหลังหนึ่ง ม่านไม้ไผ่ถูกปลดลงมาบดบังลมหนาว มีเรื่องสำคัญอยากพูดกับพี่หญิงหรือ ยามอยู่ในตำหนักถึงลอบส่งสายตาให้พี่หญิง หลิวฮองเฮารับชาร้อนจากถังกูกู จากนั้นส่งต่อให้น้องสาว เห็นอีกฝ่ายเอาแต่มองไม่ยอมพูด นางจึงกล่าวเสริม ถังกูกูเป็นคนที่ติดตามมาจากจวนโห ส่วนพวกนางคือคนที่ท่านพ่อแอบใช้เส้นสายส่งเข้ามาดูแลพี่หญิง ล้วนเป็นคนน่าเชื่อถือและไว้ใจได้ เจ้ามีอะไรพูดมาตามตรงเถิด หลิวหมิงยวนถอนสายตากลับ ยิ้มขัดเขินยามถูกรู้ทัน ยังคงเป็นพี่หญิงที่รู้ทันความคิดหยวนเอ๋อ หลิวฮองเฮาใช้ฝาถ้วยชา ปัดกากชาเหนือผิวน้ำ จิบลงไปอึกหนึ่งแล้วว่า วัยเด็ก เจ้าติดพี่หญิงไม่น้อยกว่าติดซ่งเทียนเหิง เจ้าคิดอ่านอย่างไร เหตุใดพี่หญิงจะมองไม่ออก วังหลวงเป็นสถานที่เช่นไร จิตใจคนในนี้เป็นอย่างไร พี่หญิงไม่พูด ใช่หมายความว่าพี่หญิงจะไม่รู้ พี่หญิงในสายตาเจ้าอาจเป็นคนดีไร้เล่ห์เหลี่ยม แต่เรื่องระมัดระวังตัวไม่เคยละเลย ระมัดระวังตัวเพียงใด สุดท้ายก็ยังถูกคนแอบเล่นเล่ห์ หลิวหมิงยวนลอบถอนหายใจ วังหลวงอันตรายรอบด้าน เป็นกรงขังไร้อาวุธ ไร้อิสระ ไร้ความสุข หากไม่ใช่เพราะความรักที่มีต่อบุรุษผู้หนึ่ง พี่สาวนางคงไม่ถึงกับเลอะเลือน เดินเข้ากรงขังแห่งนี้ด้วยความเต็มใจ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ